สวัสดีครับหลังสงกรานต์ครับผมก็ เสร็จจากวันไหลแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายเรียบร้อยนะครับก็ อ่าวันนี้ มาส่งไก่ให้พี่ๆที่จองไก่ บางท่านจองมาเป็น สองสาม เดือนแล้วนะครับผมแต่ว่า อ่า ตัวนี้เป็น อ่าแรดฟอร์ดเสือดำสังเวียนแตกนะครับผมบวกเพชรมณีนะครับก็ อ่าพี่เขาจองมา อ่า ตั้งแต่ลูกไก่ยังไม่เกิดนะครับ ก็ ใจซื้อใจครับผมก็ พี่เขาไม่ได้บอกว่าจะเอาสายไหนเลย นะครับไม่แจ้งสายไม่ระบุสายขอให้ผมเลือกให้ นะครับจองตั้งแต่ลูกไก่ ยังไม่เกิด นะครับ ก็ ผมก็คนหัวใจใหญ่เหมือนกันนะครับก็ เอาชุดนี้ให้พี่เขาไปชุดหนึ่งนะครับผม ก็ เป็น ตัวผู้ ตัวนี้ละกันนะครับผม ตัวผู้ตัวสวยตัวนี้นะครับแล้วก็ ตัวเมีย นะครับผมตัวเมียเป็น ตัวนี้ละกันนะครับโอเค เดี๋ยวจับไป อ่าซูมกันดูใกล้ๆ อ่ะ นะครับผม จับกันแบบเรียวๆนะครับไม่ ไม่มีไอ้นี่นะครับผมพี่บิ๊กนะครับลืมบอกชื่อไปว่า แกชื่อว่าพี่บิ๊กนะครับ ก็ อ่ะ คู่นี้เลย นะครับผม ก็ชอบใจแจ้งนะครับพี่บิ๊กนะครับผม อ่านี่เลยนะครับก็ ส่งให้ชุดเจ๋งๆไปหนึ่งคู่นะครับแล้วก็ อ่าเดี๋ยวผมหาให้อีกหนึ่งคู่เป็น อ่าแม่ไก่ ที่จ่ายลูกผ่านแล้วละกันนะครับโอเคเดี๋ยวชมคู่ต่อไปนะครับพี่บิ๊กขอบคุณครับสวัสดีครับ